Poter ชาเนล อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์กัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับช่อง Poter ชาเนลเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเออเป็นแบบว่าเป็น เรียกอะไรคอนเทนต์เลยนะ เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเที่ยวนะจ๊ะ เราเออเราคิดคอนเทนต์ใหม่เลยเป็นแบบเป็นนะเราจะแบบว่าซีรีส์การเที่ยวของเรานะจ๊ะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็จะมาไปแบบไปชมสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เราได้คัดสรรมาแล้วจ้าจะเป็นที่ไหน แล้วที่นั่นจะมี ความสวยอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปตามกันเลยจ้า ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแบบแนวของปราสาทนะจ๊ะ มีทั้งหมดเจ็ดที่นะจ๊ะ เอา อย่างแรกนะจ๊ะ ปราสาท นอยชวานสไตน์นะจ๊ะสไตน์นี่นะคะ ไม่รู้อ่านยังไงนะ อ่านไม่ออกเหมือนกันจ้า ใครอ่านออกก็อ่านนะจ๊ะพอดีไม่ค่อยเก่งอังกฤษ นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะอย่างที่สองนะจ๊ะ ปราสาท โฮ เฮิน โซเลินนะคะ ปราสาท โฮ โฮเอินโซเลินนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะตามนี้เลยจ้ะ เมืองที่ตั้งนะคะ เมืองเฮ็คคิงเงิน ประเทศเยอรมนี อันที่สามนะจ๊ะ พระราชวัง บองตอ ไม่ใช่ ขออภัยอ่ะ พระราชวัง ซองบอนะจ๊ะ ที่ตั้ง ลัว เลเช ประเทศฝรั่ง อันที่สี่นะ มงเซงมิเลมิเซลนะจ๊ะ ตั้งอยู่ที่มองประเทศฝรั่งเศสจ้า ต่อไปนะจ๊ะ พระราชวังวินเซอร์นะจ๊ะ พระราชวังวินเซอร์ในประเทศอังกฤษเป็นปราสาทที่มีชื่อเสียงอย่างมาก มากที่สุดในประเทศเลยนะจ๊ะ พระราชวังวินเซอร์ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเอ็ดสำหรับราชวงศ์จ้า ต่อไปเลยนะจ๊ะ สถานที่ต่อไปนะจ๊ะ ปราสาทโฮเฮนซานบูร์ก โฮเฮนซานบูร์ก บุฟตรงนั้นนะจ๊ะ ขยะเราก็อ่านเลยนะจ๊ะ เป็นปราสาทในซานบูร์ก ประเทศออสเตรีย เป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปกลาง และเป็นปราและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ เอาเลยค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า สำหรับวันนี้ค่ะ ก็พอแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะคะ